ใช้นะคะใบชา green tea ใบชาเขียว green tea ใช้อยู่ที่ สี่สิบสอง กรัมค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำร้อนที่เดือดจัดค่ะ การการกรองน้ำชาชักชาต้องใช้น้ำร้อนที่เดือดจัดนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ดึงกลิ่นชาออกมาได้เยอะมากๆนะคะ น้ำร้อนค่ะแบมใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวคนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ สูตรนี้นะแบมจะบอกเลยว่าไม่ต้องแช่ชานะคะ เพราะว่าชาจะฝาดค่ะ สูตรนี้สามารถกรองน้ำชาได้เลยค่ะ กรองเอาน้ำชามาชงได้เลยนะคะ ไม่ต้องแช่นะคะ เพราะว่าถ้าแช่ชาฝาดแน่นอนค่ะ กรอง สองถึงสาม ครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ แบมใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง กรัมนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชงเสร็จแล้วจะดื่มเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ความเข้มอีกนิดนึงก็แนะนำให้แช่เย็นก่อนนะคะ สักหนึ่งคืนนะคะ แล้วค่อยนำมาเทใส่น้ำแข็งบดละเอียด สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับน้ำแข็งบดละเอียดนะคะ แบบต้องแจ้งแบบนี้ก่อน ต้นทุนของชาเขียวใสสูตรนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีแค่น้ำชาแล้วก็น้ำตาลเนาะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ปรับลดปรับเพิ่มได้เองเลยนะคะ ในเล่มนี้นะคะจะรวม สิบ สูตรขายดีนะคะ จะมีสูตรเนสกาแฟนะคะ ชาไทย ชาเขียว นมสดโกโก้ โอวัลติน เผือกหอม โอเลี้ยงนะคะ นะคะ ประมาณ สิบ สูตรก็คือเป็นเป็นสิบสูตรหลักนะคะ ที่ที่ร้านกาแฟควรควรมีนะคะ เป็นสูตรเป็นสิบสูตรพื้นฐานที่ร้านกาแฟที่เขามีขายนะคะแบมได้รวบรวมสูตรมาไว้ให้ในเล่มนี้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ทำขายได้จริงนะคะ เพราะว่าแบมขายมาแล้ว แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ซื้อไปนะคะ ก็ขายมาแล้ว แล้วก็ส่งรีวิวมากันแบบเยอะมากๆนะคะ ที่หน้าแฟนเพจ ให้ไลน์นี้นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางสำหรับพี่ๆน้องๆใน TikTok นะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ จัดส่งได้เลยวันพรุ่งนี้นะคะ ไม่ต้องรีรอเลยไม่ต้องเสียเงิน เพื่อที่จะไปทดซื้อของมาทดลองเองนะคะ เพราะว่าเราได้ เพราะว่าเราได้ไปทำเพราะว่าเราได้ไปทดลองมาให้แล้วนะคะ ว่าสูตรของเราทำขายได้จริงนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆที่ซื้อไปก็คือประสบความสำเร็จนะคะทำได้จริงๆด้วยนะคะใครอยากได้ ซี เอฟ สองเก้าเก้า ได้เลยนะคะ